สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่จูน Family นะคะ อยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะ กลับมาทำช่อง YouTube แล้วทุกคนค่ะ แต่ก่อนหน้านี้คือไม่มีเวลาเลยนะคะ เพราะว่ามาทำธุรกิจใหม่นะคะ หรือว่ามาทำร้านกาแฟนั่นเองที่ทุกคนเห็นในช่องนะคะ แต่วันนี้นะจูนจะพาทุกคนนะคะ มาชมร้านกาแฟจูนกันนะคะ นี่นะคะ อยู่ในโครงการนี้โครงการที่ชื่อว่าคีพลาซ่านะคะ ทุกคนค่ะเป็นโครงการที่แบบว่าใหญ่มาก ใครเข้ามาก็คือมีที่จอดรถได้นะคะ หรือว่าพาน้องหมาน้องแมวมาก็ได้ เดี๋ยวจูนจะพาไปชมร้านกัน แต่ว่าวันนี้จูนไม่ได้พาไปชมแค่คนเดียวนะคะ จูนจะมีคนพาไปชมด้วยอีกคนนึงค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าใครตามมานะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วไม่รู้นะคะ ก็อยู่ที่นี่เลยค่ะ ทุกคนค่ะนี่นะคะ อยู่ท้ายโครงการคีพลาซ่านะคะ แล้วก็ ฮัลโหลคนนี้คือใครเอ่ยนะคะ ก่อนอื่นเลยก่อนจะไปทำความรู้จักกับร้านทำความรู้จักกับคนคนนี้ก่อนนะคะ คนนี้ก็คือเป็น Who are you? Okay.
This is so nice to meet you. My name is Farshad.
<laughs> Can you say hi about everyone นะคะ Welcome to our channel.
Sure. Hi, everybody. Welcome to our YouTube channel. We're so proud to see you today.
ก็จะเขินๆนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกเนาะ จริงๆไม่ใช่คลิปแรกนะคะ อีกคลิปแรกอาจจะมีแล้วนะคะ ไปย้อนดูกันได้ที่คลิปไปร้อยเอ็ดนะคะ หรือว่าร้อยเอ็ดทาวเวอร์ที่หอโหวดนะ จะมีเขาด้วยแต่เขาไม่ได้พูดอะไรนะคะ คลิปนี้ก็คือมาทำงานด้วยกันนะคะ
Okay.
ต้องทำมาหากินกันแล้วทุกคนอ่ะโอเคค่ะ ร้านอยู่ตรงนี้ทุกคนนี่นะคะ สังเกตต้นทองอุไรนี่สวยมากๆ และที่สำคัญอ่ะ คือร้านเราอ่ะต้องบอกก่อนว่าเป็นร้านแบบ ไทยบ้านเป็นทางมันกับครอบครัวนะคะ ก็คือจะเป็นร้านแบบมาแล้วมาชิลๆนะ มาชิลๆเหมือนแบบมาบ้านเพื่อนมาแบบว่ามาชิลๆมาดื่มกาแฟกันนะคะ ร้านจะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็มีป้ายมีสวน คือมีที่นั่งเยอะแยะเลยทุกคน แล้วก็มีที่จอดรถมากมายเลยเห็นไหมคะ นี่สังเกตได้มาที่ในโครงการคีพลาซ่าแล้วตรงเข้ามาให้สุดโครงการนะคะ จะเห็นนี่ ศาลพระพรหมนะคะศาลพระพรหมเสร็จปุ๊บนะ มองมาที่ขวามือนะ ขวามือร้านอยู่ขวามือเลยเห็นไหม นี่ค่ะ ร้านของเรานะคะ นั่งได้นะคะ นั่งหน้าร้านก็ได้ นั่งในร้านก็ได้ หรือจะนั่งในสวนก็ได้ มีที่จอดรถของมอไซค์มีที่จอดรถของรถใหญ่นะคะ หรือใครนะ อยากจะพาน้องหมาน้องแมวมาก็มาได้นะคะ นี่
Here is our little friend, Combo.
<laughs> โอเคค่ะ
Wawa.
นี่เป็นที่ร้านของเรานะคะ นี่จะเป็นร้านของเราจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ เข้ามาได้เลยทุกคนค่ะ แล้วก็มีป้ายเมนูนะคะ ใครไม่รู้ว่าอยากจะกินอะไรดีนอกจากกาแฟทุกคนที่สำคัญนะคะ signature ของเราอยากจะแนะนำเลยที่ขายดีที่สุดนะคะ คือเอสเย็นนะคะ เป็นตัวเอสเย็นนี่เลย นะคะ แล้วก็รองลงมานะจะเป็นชาไทย แล้วก็จะเป็นอเมริกาโน่ steam เย็นหูทุกคนมันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีเบเกอรี่ด้วยทุกคนค่ะ ถ้าใครเข้ามาแล้วมาเลือกชมหรือว่ามานั่งชิลๆได้ นี่ มีโต๊ะนั่งชิลๆแบบนี้ และที่สำคัญนะ ถ่ายรูปออกมาสวยมาก นะ นี่นะคะ ร้านของเราค่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวจูนะคะ จะพาเข้ามาชมในร้านกันนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะ Are you ready?
Yes, I will tell you in English. We will serve you the best tasty coffee in Thailand. We have also different types of menu. It also has matcha contain that is so tasty and so popular these days. I saw that the Thai people so interesting about this and so excited. Me too. I actually experienced this taste since last year. And this is so nice to meet you guys, by the way.
<laughs> อ่ะใครจะฟังทันไม่ทันนะ เดี๋ยวจูนแปลให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ เขาก็คือพูดง่ายๆนะคะว่าแนะนำเนาะเมนูว่าเป็นเมนูตัวไหนที่น่าสนใจ เป็นเมนูตัวไหนที่มีความอร่อยนะคะ แล้วก็คือมันก็ Amazing กับเขาด้วยเนาะสำหรับกาแฟไทยของเราทุกคนค่ะ ที่สำคัญบางเมนูเนี่ยต่างประเทศเขาไม่มีอย่างเช่นเอสเย็นนะคะเอสเย็นเนี่ยมีแค่ประเทศไทยรองลงมาก็คือชาไทยของเรา ใครที่มาประเทศไทยนะคะ ต้องหลงใหลเมนูนี้ชาไทยทุกคนค่ะเดี๋ยวจูนอาจจะมาชงให้ดูด้วยในคลิปนี้ทุกคนค่ะเดี๋ยวตามเข้ามาเลยดีกว่า Can you today make the ชาไทย menu?
Sure, I will try.
<laughs> คืออยากจะบอกว่ากินอย่างเดียวเหมือนกันนะคะ กินอย่างเดียวเหมือนกันคนนี้นะอ่ะปะเดี๋ยวจูนจะพาเข้ามาชมกันนะคะ นี่คือเป็นด้านในร้านนะทุกคนค่ะ ใครเข้ามามานั่งชิลได้ มานั่งชิลแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็เปิดเพลงชิลๆจริงๆเปิดเพลงแต่เพลง <laughs> อ่ะนี่นั่งตรงนี้ทุกคนค่ะออกไปปุ๊บ บรรยากาศดีมากเห็นไหมคะจูนอะทำกับครอบครัวแล้วจูนก็ทำเองนะคะแล้วที่สำคัญคืออยากจะบอกว่าเราใส่ใจกับทุกเมนูนะคะ เราขายทั้งหน้าร้านแล้วก็ขายทั้งใน LINE MAN ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะใครนะคะ ที่ไม่สะดวกมาหน้าร้านสั่ง LINE MAN ได้นะคะ ร้านชื่อเลอค่า Coffee Thai Style Thai Style ก็คือเราทำสไตล์แบบไทยๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคืออยากจะบอกว่าร้านของเราเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วตอนนี้เข้าเดือนที่ 7 ที่ 8 แล้วทุกคนค่ะก็คือลูกค้าตอนนี้มีลูกค้าประจำเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยววันนี้นะจูนจะมาทำเมนูชาไทยให้ดูกันนะคะ ภายในคลิปนี้ก็คือฝากติดตามแล้วก็ฝาก Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ
Matcha you want a cup matcha now? Take matcha?
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าคนไทยแลนด์
Yeah. What do you want to my girl? What you matcha?
ชาไทย
Chai Thai or Mai Thai?
ชาไทย
They both Mai Chai.
นะ
Have to blow it.
ทำด้วยกันเหรอหรือไม่ทำก็ได้ทำแค่นั้นก็ได้แค่รีวิว งั้นเอาใหม่ให้หมดเลย โอเคค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะ เดี๋ยวจะมาลองทำเมนูชาไทยให้ต่างชาติชิมกัน Do you like ชาไทย
Yes, the cha thai. Actually, I was first interested into the color of this cup. Then after I tried, I was so interested into also the taste. That was so amazing.
Yes ชาไทยนะคะ เป็นอะไรที่popular มาก ๆ เลย แล้วต่างชาติชอบมาก แต่จะบอกว่าบางที่นะคะที่ต่างประเทศเขาทำก็จะไม่เหมือนประเทศไทยนะ เพราะว่าเขามีsignature ของเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมนะคะ เพราะครั้งแรกที่เขาได้ลองนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเขาก็มีความสนใจแล้วคือเขาก็ชอบมาก ๆ เลย เพราะว่า taste แรกของเขาเนี่ยก็คือแบบดึงดูดเลยทุกคนค่ะเอาโอเค เดี๋ยววันนี้จูนจะมาลองทำให้เขาชิมในคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งแต่อยากจะบอกนะว่า ไม่ใช่ว่าทำด้วยกันเราอวยกันนะคะ ทุกคนค่ะ แต่อันนี้มันเป็น taste ที่แบบเขาชอบจริงๆ เนาะใครที่มาเมนูนี้ขึ้นอันดับหนึ่งของ Line Man นะคะ ที่จูนทำเมนูนี้เพราะว่าเป็น signature แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของ Line Man Do you like
Yes, dear viewers, I actually suggest you to try this cup once.
อันนี้นะคะเป็นชาไทยที่คือจูนอะทำแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะทำสูตรเองแล้วก็เป็นสูตรผสมด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ Can you help me?
Sure.
อ่ะสอน คือกินเราต้องทำเอง <laughs> กินเราก็ต้องทำเองด้วยนะ คะ
Add some sort of milk and then this jelly type.
Yes, this is the creamy milk and mix together.
My God.
ตัวนี้นะคะ ชาตัวนี้เป็นชาพิเศษนะคะ ก็คือคำว่าพิเศษมันก็ไม่ได้พิเศษอะไรมากหรอก แต่ว่าอยากจะบอกว่าเป็นชาผสมนะคะ ผสมเข้าด้วยกันนะก็จะมีความเข้มความหอม อารมณ์เป็นชาใต้อะทุกคนค่ะนะคะ ตัวนี้นะก็จะมีความเข้มด้วยจริงๆอะสีเขาจะเข้มมากกว่านี้ แต่ว่าวันนี้นะจูนเพิ่งสกัดแล้วก็เพิ่งแช่เย็นน้องไว้นะคะ ก่อน อันนี้เป็นออเดอร์ของลูกค้า
Okay, mix it well.
Miss โอเค
The ingredients inside is creamy milk, milk, and the cha thai.
บอกสูตรเขาหมดสิ <laughs> โอเค enough that's put ice.
Okay, add some ice on the top. These ice cubes are so proper in this cup that we use for this cup.
อร่อยอร่อยอ่ะโอเค
Add more.
โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ชาไทยของเรานะคะ นี่นะคะ จัดการโดยเจ้าของร้านคนหนึ่งที่ซึ่งไม่เคย <laughs> เขาจะรู้สูตรอะไรนี่เลยนะคะ เป็นแก้ว 22 ออนซ์นะคะ ทุกคนค่ะอยากจะบอกว่าดื่มสะใจเลยนะคะ อย่ากลัวนะว่าแบบเอ้ย แก้วเล็กกินไปแป๊บเดียวหมดไม่หมดนะคะ ตอนแรกเนี่ยทางร้านของเราเนี่ยเป็น 96 ออนซ์ตอนนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ย 16 ออนซ์ตอนนี้เพิ่มเป็น 22 ออนซ์แล้วทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาชิมกันนะคะ Can you try?
Yes.
By yourself you may.
Initially, I was so addicted into this cup, Chatai.
Yes.
Then after a while, I realized that this is so good for digestive system. This is also so good for your healthy. And this cup is a really amazing taste that I would love to offer you to try. So I will try this. Wow, it makes you fresh.
<laughs>
Also, the taste makes you surprised. That is look like the color that you see is look like orange and have a little bit brown inside. That makes you so how to say addicted or I better say interested into this cup. So I would love to try this every day. Actually, for your health, it's so good. And then yes, that's all I can say about this cup. So I will let you try again.
Your favorite?
Yes, my favorite is actually matcha.
อ่า
But then first, I would love to try this chatai.
ก็คือจริงๆอะก็ชอบมัทฉะนะคะทุกคนแต่ตัวเนี้ยที่จูนเอามานำเสนอเนี้ยเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นเมนู signature
Yes.
in LINE Man number one to order ก็คืออันเนี้ยน่ะเป็นออเดอร์แบบ number one เลยทุกคน
Mm. Absolute genius, absolute amazing. Cup and taste also. Guys, don't forget to subscribe our channel and put the like button in the below. Thank you so much.
ฝากทุกคนด้วยนะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกด Subscribe นะคะ ช่องจูน Channel นะคะจูน Family ก็คือเราทำกับครอบครัวเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะเดี๋ยวคลิปนะคะ อื่นๆ คลิปใหม่ๆ ก็จะตามมาแล้วหลังจากนี้เรื่อยๆเลยทุกคน เพราะว่าเราก็จะเริ่มกลับมาทำแล้วนะคะ ก็กลับมาทำกัน 2 คนนะคะ ก็ยังไงก็ขอนะคะ เป็นกำลังใจฝาก Subscribe ติดตามช่องให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นคลิปวิดีโอใหม่ๆ สนุกๆเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอะไร ก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ เลอค่าคอฟฟี่ที่พันท้ายนรสิงห์ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ ฝากมาอุดหนุนกันด้วยนะ
You're always welcome.
<laughs>
Thank you.
โอเค